มาต่อกันที่กิจกรรมของทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากันครับ งานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยนำเสนอการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาแบบทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการหวังเพิ่มจำนวนผู้เรียนสายอาชีพให้เพิ่มมากขึ้นครับ นายยงยุทธ ยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกล่าวเปิดงานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยที่ Impact เมืองทองธานีโดยมีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและผู้บริหารร่วมในพิธี สำหรับงานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยจัดขึ้นเพื่อตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเพิ่มจำนวนผู้เรียนสายอาชีพให้เพิ่มมากขึ้นรองรับความต้องการกำลังคนในภาคเศรษฐกิจของประเทศและเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการทั้งไทยเยอรมันญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศที่ประสบความสำเร็จด้านการจัดการอาชีวศึกษาโดยมีภาคอุตสาหกรรมที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ด้านนายยงยุทธ ยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลจำเป็นต้องมีการปรับกลยุทธ์ในส่วนของครูผู้สอนให้ครูเก่งสามารถสอนอาชีวศึกษาได้หรืออยากสอนอาชีวศึกษาขณะเดียวกันต้องเปิดโอกาสให้การเรียนอาชีวศึกษามีหลากหลายช่องทางต้องมีการประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายประเทศที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดทักษะอาชีวศึกษาซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพกำลังคนที่จะเป็นรากฐานสำคัญของประเทศและเป็นการเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สังคมไทยเติบโตอย่างแข็งแรงสมดุลและยั่งยืนในอนาคตที่สำคัญต้องการให้สังคมเห็นว่าอาชีวะรุ่นใหม่มีคุณค่าและควรได้รับการยอมรับ
ให้เกิดขึ้นใจและพัฒนารูปแบบการจัดอาชีวศึกษาให้ตอบสนองงานวิจัยและองค์ความรู้ และเห็นความสำคัญในการจัดการสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา
ในตอนนี้เนี่ยการศึกษาด้านอาชีวศึกษาเนี่ยมีความจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับการ ส่งเสริม การผลิตการบริการของไทยซึ่งจะต้องแข่งขันกันในอาเซียนมากขึ้นนะครับแล้วก็ความต้องการในประเทศก็มากขึ้นเป็นลำดับซึ่งก็เป็นการที่ตีฆ้องครับเพื่อจะให้สังคมได้เห็นความสำคัญของอาชีวศึกษาและก็ไม่ใช่อาชีวศึกษาแบบเดิมนะครับเป็นอาชีวศึกษาแบบใหม่ที่เน้นเรื่องความสำคัญในการทำงานควบคู่ไปกับการเรียนนะครับไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวแต่ว่าฝึกทำงานในสถานประกอบการนะครับแล้วก็มาเรียนให้ตรงกันกับความต้องการของสังคมซึ่งมีด้านต่างๆกันมากมายนะครับ
ด้านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า มั่นใจว่าอาชีวศึกษาสร้างชาติได้แน่นอน ถ้าเราสามารถสร้างค่านิยมเรื่องการเรียนสายอาชีวศึกษาได้สำเร็จ สามารถเพิ่มสัดส่วนผู้เรียนสายอาชีวะต่อสายสามัญให้ได้ ห้าสิบต่อห้าสิบ หรือมากกว่านั้น เพื่อให้บุคลากรเหล่านี้นำประเทศไทยเข้าสู่การแข่งขันกับต่างชาติได้ในทุกๆด้าน
Ladies and gentlemen, the opening ceremony.
ถามว่ามั่นใจแค่ไหนเราก็มั่นใจสูงนะเพราะว่าถ้าเราทำโครงการในเรื่องของ สร้างค่านิยมในเรื่องของการ เรียนการศึกษาในสายอาชีวะให้มากขึ้นเนี่ยเพิ่มสัดส่วนจำนวนนักเรียนสายอาชีวะกับสายสามัญทั่วไปเนี่ยให้ให้เพิ่มมากขึ้นกว่าปัจจุบันเนี่ย อาจจะจนถึง ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยผมเชื่อว่า บุคลากรในสายนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถจะไปแข่งขันกับต่างชาติเขาได้ ในภาคอุตสาหกรรมในภาคเกษตรในภาคบริการทุกด้านผมเชื่อว่าอย่างนั้น